สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับ แล้วก็ทางฝั่งพี่น้องสปปลาวทุกท่านเลยนะครับ คลิปนี้มาพบกันเช่นเคยนะครับ กับแนวทางหวยลาวนะครับ พัฒนานะครับ เป็นแนวทางสูตรเม็ดเดียววิ่งรูดนะครับ งวดประจำวันที่ 1 กันยายน 2566 นะครับพี่ๆก็เป็นของเดือนใหม่แล้วนะครับเนาะ ก็สำหรับแนวทางในงวดที่แล้วนะครับ ผมก็ยินดีกับนะครับพี่ๆทางฝั่งนะครับ ทางฝั่งสปปลาวด้วยนะครับ แล้วก็ทางฝั่งเราด้วยนะครับ แต่มาแค่ผู้สายวิ่งกับสายรูดนะครับ สายเจาะไม่มานะครับพี่ๆสายเจาะไม่มานะครับ ต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับผมในงวดที่แล้ว ผลที่ออกนะครับ 99 25 29 นะครับ 99 เลขล่างชุดนะครับ 6 ตัว 25 เลขล่างชุด 4 ตัว เลขบน 529 นะครับพี่ๆของเรานะครับ ใครวิ่งรูดที่ 5 เข้าไปที่นี่เลย 25 52 นะครับ สายเจาะไม่ได้เจาะให้นะครับ ส่วนใครนะครับเอา 9 ไปวิ่งไปรูดนะครับพี่ๆเข้าไปที่ 99 แล้วก็ 29 เนาะเด้งบนล่างนะครับ ทางฝั่งพี่น้องสปปลาวเนาะก็ขอชี้แจงแบบนี้ก่อนนะครับ ก็คือในงวดที่แล้วเนาะก็มีพี่ๆท่านหนึ่งเนาะมาคอมเมนต์บอกว่าผมให้แนวทางเยอะก็ผมอยากชี้แจงแบบนี้นะครับพี่ๆก็คืออยากให้เข้าใจว่าคนเรานะครับพี่ๆชอบไม่เหมือนกันนะครับ เอาแบบนี้ดีกว่าชอบไม่เหมือนกันเนาะอย่างผมให้วิ่ง 9 กับ 5 นะครับแล้วก็ให้มา 10 คู่เนี่ยพี่ๆดูให้มา 10 คู่นะครับ10 คู่แบบนี้ก็คือสายรูดนะครับพี่ๆคือสายรูดเนาะท่านใดชอบรูดก็เนี่ยตามนี้เลยนะครับ ผมจะบอกตลอดว่าถ้ามารูดก็มารูดนะครับ ถ้าใครชอบเจาะนี่เลยนะครับเนาะเหมือนรอบนี้เนี่ยเหมือนว่าล่าสุดเนี่ยไม่มานะครับ สายเจาะไม่มานะครับ แต่มาสายวิ่งกับสายรูดนะครับพี่ๆเนาะก็อยากชี้แจงให้พี่ๆเข้าใจว่าบางท่านอาจจะชอบไม่เหมือนกัน บางท่านอาจจะชอบสายเจาะเนาะบางท่านอาจจะชอบสายรูดนะครับ ก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมก็พยายามทำเต็มที่นะครับพี่ๆเนาะตามสูตรคำนวณที่ให้มานะครับผม ในงวดนี้นะครับพี่ๆก่อนไปรับชมนะครับ ก็ขอฝากบ้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับสำหรับบ้านน้ำเต้าทองนะครับพี่ๆท่านใดยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคเนาะก็สนใจไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองเป็นบ้านเสี่ยงโชคนะครับ เดือนใหม่แล้วก็ขอให้อะไรๆดีๆขึ้นนะครับพี่ๆเนาะเรื่องไม่ดีก็ขอให้ผ่านๆไปนะครับ วันนี้ วันที่1นะครับ สายวิ่งเนี่ยผมให้ไปที่เลข4นะครับงวดนี้ สายรูดผมให้ไปที่เลข8นะครับ ให้ไปที่เลข8นะครับผม 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 นะครับผม อันนี้สายรูดนะครับ สายรูด มาดูสายเจาะนะครับพี่ๆ มาดูสายเจาะ สายเจาะเราผมได้ 80 นะครับ 83 84 87 89 นะครับผม นี่เลยเนาะ 80 83 84 87 89 เน้น 5 คู่นะครับ ก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชม หรือใครไม่ชอบ 5 เอ้ย ชอบ 8 นะครับ อาจจะชอบเลขวิ่งกว่าเนาะ ก็เอาเลขวิ่งมาประกบคู่ได้นะครับ 40 นะครับ 43 48 47 49 นะครับ ประมาณนี้ หลักร้อย หลักร้อยผมให้ไปที่เลข 4 นะครับ 4 8 3 นะครับ 4 8 9 นี่เลย ก็ในงวดนี้ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะเนาะ ขอให้พี่ๆ สมาชิกท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้ดวงเฮงดวงปังทุกท่านนะครับผม ผิดพลาดยังไง ผมต้องกราบขอโทษขออภัยนะครับ อย่างที่บอกให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านนะครับ ไม่ว่ากัน ในวันนี้ใครยังไม่แน่ใจนะครับ รอติดตามรับชมในโค้งสุดท้ายด้วยนะครับผมเนาะ แล้วคืนนี้เนี่ยจบคลิปนี้นะครับ จบคลิปนี้ผมก็จะจุดธูปนะครับ น้องขอพรนะครับ สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาเนาะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันพระด้วยนะครับพี่ๆ เนาะ แนวทางเลขธูปนะครับ หลุดมาน่าจะหลายงวดแล้วนะครับ ก็คือน่าจะเป็นเดือนแล้ว มาบางทีมาแล้วก็มาแค่งวดเดียวแล้วก็เงียบไปประมาณนี้เนาะ ท่านใดชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะครับพี่ๆ เนาะ นะครับ เป็นความชอบของแต่ละบุคคลสำหรับแนวทางเลขธูปนะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับ ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับ กราบสวัสดีครับ